สำหรับวันนี้นะครับผมเป็นคิวของ พี พี วี กันบ้างนะก็วันนี้นะครับเรามี Isuzu MU-X นะครับถือว่าเป็นพระเอกเลยสำหรับคลิปในวันนี้นะแล้วก็จะมี Fortuner นะครับแซมๆมานิดนึงนะครับเพราะว่า Fortuner จอดอยู่ตรงนี้เนี่ย ไม่กี่คันนะครับประมาณ สี่ห้า คันนะก็ จะมีตัวเลือกให้ไม่เยอะนะครับผม พี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจนะเชิญรับชมให้จบคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ช่องปาแปงเพชรยนต์รถมือสองนะครับทุกคนทุกท่านเลยนะ สำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาที่หนึ่งนะสำนักงานใหญ่นะครับ ที่อยู่นะครับหกสิบแปดแยกหนึ่งเสรีไทยมีนบุรีกรุงเทพนะครับผมสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับหารถมือสองอยู่นะสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรผมได้เลยนะครับผมที่เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกสอง หกหกหกสอง นะครับปาแปงเพชรยนต์นะยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่านนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นนะครับในส่วนของรถยนต์นะครับว่าพี่ๆสนใจรถยนต์รุ่นไหนนะครับโทรมาปรึกษากันก่อนได้นะครับ หรือว่าจะสอบถามในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะครับก็สามารถโทรมาได้เช่นกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมมี รถยนต์นะ จะมานำเสนอพี่ๆนะครับผมเป็นตัว พี พี วี แล้วกันนะวันนี้ พี พี วี นะครับเจ้าตลาดนะก็จะมีอยู่ สองแบรนด์หลักๆนะครับผมก็คือ Toyota แล้วก็ Isuzu เนาะ สำหรับเอ่อ Toyota นะครับวันนี้มีไม่เยอะนะครับผม เพราะว่าล็อตนี้เข้ามาเนี่ยเขาเหลือไม่เยอะละนะครับผมประมาณสัก ไม่ถึงสิบคันนะที่ผมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมไม่ถึงสิบคัน ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตัว MU-X นะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับล็อตใหญ่ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับพาไปรับชมเป็นคลิปรวมๆนะครับผมรถ พี พี วี แล้วกันนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้เปิดให้ดูภายในทุกคันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะก็ เดี๋ยวเลือกเปิดให้ดูบางคันแล้วกันนะครับเพราะว่าสภาพโดยรวมเนี่ย มันเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเป็นรถหน่วยงานนะครับปลดประจำการนะหมดสัญญาเช่านะครับ ประมูลเข้ามาเป็นล็อตๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาเริ่ม ที่คันแรกกันเลยนะครับผมนี่ ตัวนี้นะครับเป็นตัว MU-X นะ Isuzu MU-X นะครับผมเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า Dionic นะ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมตัว Dionic เนี่ยของเขาก็คือ จะได้ในเรื่องของชุดแต่งรอบคันนะครับที่จะไม่เหมือนกับตัว MU-X โดยทั่วไปนะครับผมชุดแต่งของเขาจะพิเศษกว่าตัวอื่นนะครับ อย่างตัวนี้นะครับปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเขาจะได้กระจังหน้านะครับ มาเป็นสีเงินแบบนี้นะแต่ถ้าเป็น Dionic ปี ยี่สิบ เนี่ย กระจังหน้าสีเงินตรงนี้มันจะกลายเป็นสีรมดำนะครับผมเป็นแบบ Piano Black นะ ในส่วนของด้านหน้านะครับผมมาเริ่มจาก ไฟกันก่อนก็ได้นะครับผมก็คือไฟของเขาจะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์มาแบบนี้นะครับผม daytime มีมาให้นะไฟลงไฟเลี้ยวนะครับ แอล อี ดี นะครับผมกระจังด้านหน้านะครับค่อนข้างสวยเลยนะ เป็นสีเงินแบบนี้นะครับ กัน กันชนด้านหน้านะของเขาสภาพสวยเลยนะครับผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยนะครับผมสัญลักษณ์ Isuzu ชัดเจนแบบนี้นะ เดี๋ยวผมพาไปรับชมด้านในกันนะครับผมอ่ะพาไปดูรอบคันกันก่อน ก่อนที่จะไปด้านในนะครับผมอ่ะ แม็กคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับยางดันลอปนะ ขนาดยางนะครับผมเช็คให้แป๊บหนึ่งนะก็ คันนี้ ยางปียี่สิบสี่นะครับผม ยางปียี่สิบสี่ขนาดของเขาก็คือ แม็กขอบสิบแปดนะครับผมอันนี้เป็นแม็กเดิมโรงงานนะเป็นแบบ เอ่อ two-tone นะครับผมเป็นแบบ two-tone นะยางปียี่สิบสี่นะครับ สัปดาห์ที่ยี่สิบสองนะครับผมก็ใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะครับผม ตรงซุ้มล้อนะครับชุดแต่งนะ แนบชิดสนิทแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยอ้าให้เห็นเลยนะครับซีลต่างๆนะ ยังอยู่ในสภาพดีนะครับผมนี่ สีสันตัวรถนะครับสีดำค่อนข้างสวยเลยนะครับผม บันไดด้านข้างนะครับมีมาให้ใช้งานนะสีดำ เหมือนกับตัวรถนะครับผมสีสันด้านข้างนะครับผมสภาพค่อนข้างสวยนะครับ คิ้วกันศาสตร์มีติดมาให้เรียบร้อยนะบางคันจะไม่มีติดนะครับพี่ๆคนไหนมาก่อนก็ได้เลือกก่อนนะ สำหรับ ตัวของเสริมชุดแต่งเสริมเข้ามานะครับผมก็ ไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละคันนะคนไหนมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับบอกไว้เลยนะสปอยเลอร์นะครับมีติดมาให้เรียบร้อยนะสีเดียวกับตัวรถนะครับผม กระจกด้านหลังนะครับสวยแบบนี้เลยนะด้านท้ายไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะครับผม กันชนท้ายนะครับอันนี้ก็เป็นตัวชุดแต่งนะครับของตัว Dionic เหมือนกันนะนี่เขาจะได้ชุดแต่งมาแบบนี้นะครับ ในส่วนของท่อนี่คันนี้ท่อของเขาบึ้มๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่สภาพสวยมากนะ มาต่อกันนะครับด้านซ้ายกันมั่งนะครับผม นี่สีสันตัวรถด้านซ้ายนะครับรอยบุบรอยยุบนะไม่มีให้เห็นเลยนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้านท้ายกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะไหนๆเราอยู่ด้านท้ายละ อ่าเปิดขึ้นมานิ่มๆแบบนี้เลยนะครับผมตัวโช้คไม่มีเสียงดังอะไรเลยนะครับผม สภาพค่อนข้างสวยเลยนะ อ่ะไหนๆเราเปิดแล้วมาดูกันนิดนึงนะครับในส่วนของความเดิมของฝาท้ายกันเนาะ นี่หัวน็อตนะครับไม่มีขยับเลยนะ สภาพสวยๆเลยนะครับ จุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับผมของตัวรถนะ หัวน็อตนะครับฝาท้ายเอ่อไฟท้ายนะครับขออภัยไฟท้ายนะนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม คันนี้นะครับเบาะเจ็ดที่นั่งของเขาเนี่ยสามารถปรับพับได้นะแบนราบเลยนะครับนี่แบบนี้เลยนะนี่ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับไอ้ที่เก็บ ของกระจุกกระจิกตรงนี้เนี่ยที่เก็บอารมณ์อะไรนะครับผมก็สามารถที่จะถอดออกได้นะครับโดย การที่เราหมุนตรงนี้นะครับออกทั้งสองฝั่งนะ แล้วก็ยกตัวนี้ออกทั้งชิ้นได้เลยนะครับผมนี่ตัวนี้นะยกออกทั้งชิ้นได้เลยนะครับ เขามีด้านท้ายนะครับมีตรงนี้มาให้ด้วยนะ power outlet ตรงนี้นะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะครับนี่ตรงนี้นะ นี่พร้อมใช้เลยนะครับผม ขออนุญาตปิดก่อนนะครับผมด้านท้ายเนาะ โอเค ก็สำหรับ Isuzu MU-X นะครับผมนี่ จอดอยู่ตรงนี้นะประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ประมาณสิบคันนะครับนี่ จอดอยู่ตรงนี้ประมาณสิบคันนะครับ มีทั้งตัว หนึ่งจุดเก้า นะตัว สามจุดศูนย์ นะครับผม Navy นะ ภายในของเขาก็นี่ครับสภาพสวยๆแบบนี้เลย นะครับให้ดูสภาพภายในโดยรวมละกันนะครับผมนี่ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผมเป็นบางคันนะครับอ่ะ มาดูตัวนี้กันบ้างนะครับผมอย่างตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูตรงเม็ดอาร์คเนาะนี่ อ่ะแกะให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่ เม็ดอาร์คสปอตต่างๆนะครับสวยๆแบบนี้นะ จับแล้วนะครับไม่มีชั้นสีนะครับการเคลือบสีการทำสีมาแต่อย่างใดนะครับผม รถสภาพสวยสวยนะครับขอไปรถสภาพสวยเดิมแน่นอนนะครับผม นี่ด้านบนนะครับฝ้าเพดานต่างๆนะนี่ไม่มีรอยเจิมรอยยันต่างๆนะครับเพราะว่า ไม่ใช่รถบ้านนะครับเป็นรถหน่วยงานนะ ตัวเบาะเองนะครับผม ตัวเบาะเอ่อจะ สีของเบาะเนี่ยจะเป็นไปตาม สีตัวรถนะครับผมอย่างคันนี้เนี่ยตัวรถของเขาเป็นสีบรอนซ์นะครับผม ในส่วนของเบาะตัวนี้เขาได้เป็นเบาะหนังสีเบจมานะครับสภาพเนี่ยค่อนข้างแน่นเลยนะครับนี่ผมจับดูเนี่ยแน่นๆเลยนะครับ ปีกไม่มีล้มเลยนะครับผมเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ สภาพคอนโซลต่างๆนะนี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้นะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับผมเลขไมล์แสนหนึ่ง โอ้ขออภัยครับผมรถปี สองพันสิบแปด นะ รถปี สองพันสิบแปด ครับเลขไมล์แสนหนึ่งราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้ฟรีดาวก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปลายๆครับประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วกันนะกลมๆนะครับผม สภาพนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับรถที่ภายนอกเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมนี่ สวยทุกคันนะครับผมมีจอดอยู่ตรงนี้ประมาณ หกเจ็ด คันนะนี่ มาดูด้านท้ายนะครับผมนี่ สำหรับที่จอดตรงนี้นะครับผมก็จะมีเอ่อ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ สามจุดศูนย์ นี่ สามจุดศูนย์ มีหนึ่งคันคันนี้ที่จอดอยู่ตรงนี้นะนี่ มี สามจุดศูนย์ อยู่หนึ่งคันนะครับผม ตัว สามจุดศูนย์ เนี่ยเขาจะได้ล้อแม็ก ขนาด สิบแปด เหมือนกันนะแต่ว่าคนละลายกันกับตัว Dionic นะครับผม ยางของ Goodyear นะครับนี่สภาพสวยๆพร้อมใช้เลยนะครับ ไฟกระจกมองข้างนะมีมาให้บันไดข้างนะครับคันนี้ไม่มีคิ้วกันศาสตร์นะครับผม อ่าคันนี้ไม่มีคิ้วกันศาสตร์นะก็ สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับผมที่สนใจนะ แล้วดูมาจากคลิปนี้นะครับผมผมแถมคิ้วกันศาสตร์ให้พี่ๆไปเลยนะ แต่ต้องบอกต้องแจ้งกันก่อนนะครับผมว่าดูมาจากคลิปผมนะก็ แคป คลิปนี้ไว้ได้เลยนะครับผมแคปหน้าจอคลิปนี้ไว้ได้เลยนะแล้วก็ส่งมาให้ผมดูนะครับว่า เออดูมาจากคลิปนี้นะครับต้องการของแถมนะเป็นคิ้วกันศาสตร์นะครับผมก็เดี๋ยวผมแถมให้นะครับอ่ะ ไปกันต่อนะครับผม อ่ะมี Fortuner จอดอยู่ตรงนี้หนึ่งคันนะ นี่ จะมี Fortuner นะครับผมแซมแซมมาด้วยนะอ่ะ Isuzu MU-X นะครับผม นี่ Fortuner นะครับนี่อยู่ตรงนี้ ไม่เยอะนะครับผมจอดอยู่นี้ประมาณสัก สี่คันสามคันสี่คันนะ Fortuner นะครับสีขาวเนาะคันนี้ เพิ่งเข้ามานะครับใบสคบยังไม่มีนะสภาพภายนอกเนี่ย ถือว่าสวยเลยนะครับผมไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนาะไฟ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับกันชนสภาพสวยแบบนี้นะ ด้านข้างนะครับเหลี่ยมสันตัวรถชัดเจนนะครับผมสภาพสีสวยเดิมทั้งคันเลยนะบันไดข้างนะครับสภาพพร้อมใช้ไฟกระจกมองข้างตรงไฟเลี้ยวมีมาให้เรียบร้อยนะคิ้วกันศาสตร์นะครับ ฟิล์มต่างๆนะสภาพค่อนข้างสวยและที่สำคัญนะครับนี่ กระจกเดิมแท้โรงงานนะครับของ Toyota นะ ผมบอกได้เลยนะครับว่าไม่มีการชนด้านข้างมาอย่างแน่นอนนะครับ สีขาวนะครับพี่ๆคนไหนต้องการ Fortuner สีขาวนะนี่ มีมาให้หนึ่งคันนะแล้วก็ สี เอ่อเทาดำนะครับ ของเป็นสีเทาดำนะนี่มีจอดอยู่ตรงนี้หนึ่งคันนะครับสำหรับ Fortuner นะแล้วก็สีขาวนะครับอยู่ข้างกันอีกหนึ่งคันนะครับ ชุดแต่งพร้อมเลยนะครับผมบันไดข้างมีมาให้นะสปอยเลอร์มีมาให้เรียบร้อยนะครับผม สีสันค่อนข้างฉ่ำเลยนะครับสำหรับคันนี้นะสีฉ่ำมากๆนะครับผมคิ้วกันศาสตร์ติดมาให้นะครับแล้วก็เบ้าเปิดประตูนะครับผมนี่ เป็นแบบแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับกันรอยนะนี่ตรงนี้นะครับผม ครบทั้งสี่ประตูเลยนะ นี่คันนี้เดี๋ยวผมเช็คดูให้ราคาเท่าไหร่เลขไมล์เท่าไหร่นะ คันนี้ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่น นะครับเป็นปีสิบเก้านะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน เท่านั้นเองนะครับเป็นตัว สองจุดสี่ วี นะ เป็นตัว สองจุดสี่ วี นะครับผมพี่ๆคนไหนหาอยู่นะตัว สองจุดสี่ วี นะครับ สนใจนะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผม อ่ะมาอีกตัวหนึ่งนะครับ สำหรับตัวนี้นะเป็นตัว สองจุดสี่ วี เช่นกันนะครับผมแต่ว่า ตัวนี้เป็นตัว minor change นะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเลขไมล์ แปดหมื่น นะราคาเพิ่มจากตัวเมื่อกี้ไปประมาณ แปดหมื่น บาทนะครับก็คือ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมร้านมีทอนนะคันนี้นะครับผมเป็นตัว minor change แล้วด้วยนะ พี่ๆคนไหนหาอยู่นะครับผมสำหรับสีขาวนะครับปียี่สิบเอ็ดนะเป็นตัว minor change มาเรียบร้อยนะครับผมเลขไมล์แค่ แปดหมื่น กว่าเท่านั้นเองนะก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมนี่ สำหรับรถ พี พี วี นะครับผมวันนี้นะก็มี Fortuner นะครับผม Isuzu MU-X นะนี่ จอดอยู่ตรงนี้นะครับผมที่บริษัทเพชรยนต์นะสาขาที่หนึ่งนะครับผม พี่ๆคนไหนนะเอ่อที่สนใจนะครับอยากจะเข้ามาดูรถนะ สามารถ ปัก จี พี เอส มาได้เลยนะครับผมที่บริษัทเพชรยนต์นะหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับเสรีไทยมีนบุรีกรุงเทพนะครับหรือ เอ่อไม่สะดวกนะครับอยากจะให้ ผมส่ง location ให้นะครับก็ยินดีนะครับผม สามารถ add ไลน์มาได้นะครับที่เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก สอง หก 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 สองนะครับปาแปงเพชรยนต์นะเดี๋ยวผมจะส่ง location นะครับหรือรายละเอียดรถยนต์ให้กับพี่ๆนะครับผมอ่ะ สำหรับวันนี้นะ ก็เป็นคลิปรวมแล้วกันนะครับผมก็จะไม่ได้เปิดให้ดูทั้งหมดนะครับ แต่ว่าบริษัทเพชรยนต์เรานะครับมีการรับประกันเนาะในส่วนของโครงสร้างนะครับ โครงสร้างรถนะทุกคันนะครับ จะต้องไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำนะจมน้ำกับไมค์กอไม้ทำสีนะครับผม รวมไปถึงเล่มทะเบียนนะครับจะต้องไม่มีการชำรุดสูญหายอย่างเด็ดขาดนะก็ มั่นใจได้นะครับสำหรับพี่ๆนะ คนไหนนะครับที่มองหารถยนต์มือสองนะครับสภาพสวยสภาพดีนะครับ หาร้านที่น่าเชื่อถือนะก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้นะก็ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ